โอเคสวัสดีครับอยู่กับอนิเมะให้เมชช่วง Data c h a r ร c เ e r กันน้ำวันนี้เราก็จะมาอยู่กับตระครไนติงเกลมมบิสูดเครื่องสุดท้ายของชาที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับโดยเครื่องนี้เนี่ยมันจะอยู่ในนิยายเบอร์โทจิก้าชิลเดนซึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับคลิปไฮนิวโดยตรงเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปไฮนิวไปดูในส่วนของไฮนิวก่อนนะครับเราอ้างอิงในจุดนั้นเยอะอยู่พอสมควรเลยโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าตระครไนติงเกลจะไม่ ไม่เหมือนกับนิวนะครับคลิปไฮนิวเนี่ยเราได้พูดไปแล้วว่านิวกับไฮนิวคือตัวเดียวกันแต่อยู่คนละจักรวาลใช่ไหมครับในส่วนของไนติงเกลเนี่ยมันไม่เหมือนกันในจุดนี้แหละเพราะว่าไนติงเกลมันจัดว่าเป็นคนละตัวกับซาสบิไปเลยนะครับเผื่อมีคนคิดว่าถ้านิวกับไฮนิวเป็นตัวเดียวกันงั้นซาสบิกับไนติงเกลก็เป็นตัวเดียวกันด้วยสิ คนละตัวนะครับคนละตัวที่มาจุดกําเนิดมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมันจะไม่เหมือนกันกับตัวละครนิวกับไฮนิวที่อยู่ในคนละจักรวาลแต่ว่าผู้สร้างยังเป็นคนเดิมแค่มีการดีไซน์ออกแบบใหม่ก็คือในฉบับอนิเมชั่นมีการดีไซน์นิวให้กลายเป็นรูปแบบนี้นะในส่วนของเบโทจิก้าชิเดนมีการดีไซน์นิวให้กลายเป็นแบบนี้นะมันก็ยังเป็นตัวเดียวกันอยู่แค่มีการดีไซน์ที่แตกต่างกันครับในส่วนของไนติงเกลเนี่ยมันคือคนละตัวกันอย่างชัดเจนเลย ถึงแม้ว่าเลขรหัสของไนติงเกลกับซาซาบิีจะเป็นเลขรหัสเดียวกันแต่ก็เป็นคนละตัวกันนะครับแล้วก็มาขอพูดถึงที่มาของไนติงเกลก่อนที่จะได้มีการทําในเวอร์ชั่นของนิยายและอนิเมะกันก่อนนะครับจุดเริ่มต้นมาจากการสร้างอนิเมะในช่วงปี1988ครับในตอนนั้นเนี่ยได้มีการขอให้เมคานิกดีไซน์คนหนึ่งได้ทําการออกแบบโมบิสุตที่ช้าขับให้หน่อยซึ่งคนคนนั้นก็คืออาจารย์ยูทากะหรือว่าคนที่ออกแบบซาซาบิีครับแต่ก่อนที่เขาจะออกแบบซาซาบิขึ้นมาให้ใช้ในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ย เขาได้มีการออกแบบในติงเกลมาก่อนครับในตอนที่ออกแบบในติงเกลเนี่ยได้มีการวางแผนไว้ว่าจะทําการออกแบบมันให้ฉีกกดจากตัวโมบิสุดแบบเดิมๆไปหรือก็คือต้องการจะแหวกแนวนั่นเองครับจนกลายเป็นว่ารูปร่างของมันคล้ายคลึงกับโมบิอรมเมอร์มากกว่านั่นคือส่วนแรกนะครับที่ได้มีการออกแบบเอาไว้อย่างที่2ครับผมออกแบบไว้ให้มันเก่งกว่าเก่งกว่าในที่นี้ก็คือเก่งกว่านิวครับ ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องบบตูจิก้าก็คือมันเก่งกว่าไฮนิวนั่นแหละเครื่องนี้จะมีสเปคที่เรียกได้ว่าสูงกว่านิวกันดัมและแน่นอนจากการที่มันสูงกว่านิวกันดัมมันจึงมีสเปคที่สูงกว่าซาสบิด้วยเช่นเดียวกันครับในการออกแบบตอนนั้นก็คือต้องการให้มันเ,นเป็นเครื่องที่เหนือที่สุดที่ชาเคยขคับจนกลายเป็นว่ามันเหนือกว่านิวซะอีกโดยเครื่องนี้เนี่ยยังมีความสามารถพิเศษพร้อมกับอาวุธที่ดูดีกว่าของซาสบิเสีอีกครับในส่วนของตัวอาวุธตัวแรกเลยก็คือไรเฟิลหลักของมันปืนล,ลงนิงเกมีพ อำนาจเทียบเท่าก,กันกับปืนใหญ่เมกาบาซูก้าของเฮคุชิกิครับนั่นแหละคืออาวุธหลักของมันเลยแค่นี้มันก็โกงละอาวุธที่2ครับก็คือในส่วนของตัวปืนที่หน้าอกตัวปืนที่หน้าอกเนี่ยจะเป็นปืนยิงกระจายออกไปเหมือนกันกับตัวของซาสบิแบบเดิมอยู่และตัวปืนนี้เนี่ยยังถูกปิดเอาไว้อีกด้วยในตอนที่ใช้งานถึงจะมีการเปิดออกมาซึ่งสามารถที่จะเอาไว้ใช้ในการป้องกันตนเองและยังปิดซ่อนอาวุธนี้จากศัตรูได้อีกด้วยครับอย่างที่3เลยไอหมอนี่มันมี4ี่แขนครับ มันมีแขนหลัก2แขนและซับอาร์มอีก2แขนโดยจะเป็นแขนที่เก็บไว้ใต้กระโปรงของโมบิสูดเหมือนก,นกันกับตัวของดีโอครับอย่างที่4ก็คือฟันเนลฟันเนลของมันมี10ชิ้นนะครับในขนาดที่ตัวของซาสบิมีแค่6ชิ้นเท่านั้นตัวนี้จะมีฟันเนล10ชิ้นและฟันเนลจะมีขนาดใหญ่กว่าพร้อมกันกันกบยังเป็นฟันเนลแบบเดียวกันกันกบตัวละครที่ชื่อว่า อัลฟาอาซิลหรือโมบิลอาร์เมอร์ที่ปรากฏตัวอยู่ในเนื้อเรื่องของชาเกลเตอร์แอคแท็กนั่นแหละครับฟันเนลตัวเดียวกันเลยแค่ขนาดของฟันเนลจะถูกย่อลงมาให้เล็กลงเท่านั้นเองที่เหลือจะเป็นอาวุธที่เหมือนกันอยู่นะครับก็คือไมโครมิซล์ส่วนตัวของบีมเซเบอร์นี่ก็เพิ่มขึ้นมาอีก2เล่มเนื่องจากว่าต้องให้แขนอีก2แขนถือบีมเซเบอร์นะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวอาวุธของมันเลยเรียกได้ว่ามึงร้ายกาจก่าของซาสบิเยอะครับอย่างต่อมาครับผมในเรื่องของตัวสเปค ความเร็วของเครื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเร็วกว่าเครื่องเดิมเยอะมากครับเนื่องจากว่าได้มีการออกแบบไว้ให้มันเนี่ยมีโหมดพิเศษด้วยก็คือไฮสปีดโหมดครับไฮสปีดโหมดเป็นโหมดเร่งความเร็วสูงสุดของเครื่องนี้ ซึ่งทําให้เครื่องนี้เนี่ยมีความเร็วมากกว่าเครื่องที่ชาขับปกติหลายเท่ามากถ้าพูดถึงโดยปกติก็คือชาเนี่ยมันจะขับหุ่นที่เร็วกว่าหุ่นทั่วไป3เท่าใช่ไหมครับไอ้เครื่องเนี่ยพูดได้เลยว่าเร็วแรงเกิน3เท่าครับทำให้ความเร็วของมันเนี่ยสูงกว่าเครื่องที่อโมโร่ใช้งานซะอีกก็คือนิวกันดัมและไฮนิวนั่นเองครับสูงกว่าเลยแต่ว่าความคล่องตัวค่อนข้างที่จะต่ํากว่านะครับเนื่องจากว่าขนาดตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่โดยขนาดเครื่องนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่27.8เม นขนาดนี้เนี่ยคือรวมส่วนสูงของปีกด้วยนะครับจะเป็น27.8เมตรแต่ถ้าไม่นับปีกเอาแค่ส่วนหัวล้วนๆเลยจะอยู่ที่22.5เมตรครับถ้าเอาแค่ส่วนหัวเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับนิวและไฮนิวนะครับขนาดจะเท่ากันเลยเว้ยเพราะว่าตระคอนนิวเนี่ยรู้สึกมันจะอยู่ที่22เมตรเหมือนกันส่วนไฮนิวจะอยู่ที่20เมตรครับตัวมันดูค่อนข้างใหญ่เนี่ยมาจากขาที่ใหญ่และปีกที่ใหญ่ครับถ้าเกิดว่าตัดเรื่องปีกออกไปขนาดของมันก็เทียบเท่ากับมบล สูตรธรรมดาที่ใช้ในตอนนั้นของอามูโรหรือก็คือขนาด20เมตรในตัวของไฮนิวนั่นเองครับตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับในจุดนี้มันใหญ่เพราะปีกมันดูทรงใหญ่ๆเท่านั้นเองแต่ความเร็วถือว่าร้ายกาศเป็นอย่างมากเลยนั่นคือในส่วนที่ได้มีการออกแบบเอาไว้นะครับว่าให้เหนือเหนือเลยเหนือกว่านิว เหนือกว่าของอามูโรและออกแบบมาเพื่อชนะล้วนเลยเว้ยคือถ้าเป็นในแอนิเมะเนี่ยจะเป็นซาสบีโดนนิวไล่หัวดใช่ไหมครับแต่ว่าในตัวเบโทูจิก้าเนี่ยในติงเกลไล่หัวดให้นิวแทนนะครับมันกลับกันเลยเว้ยเป็นหนังคนละมวนเลย แต่สุดท้ายแล้วในติงเกลก็ไม่ได้ถูกใช้งานในฉบับอนิเมชันนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการให้ชากับอมุโรเนี่ยดูสูสีกันหน่อยถ้าเกิดว่าเอาเครื่องนี้ไปมันจะไม่สูสีกันเลยมันจะดูเหนือล้ํามากจนเกินไปก็เลยกลายเป็นว่าต้องนำซาสบิซึ่งอาจารย์ยูทากะเขาก็เป็นคนออกแบบไว้เช่นเดียวกันมาใช้งานแทนนะครับอาจารย์โทมิโนที่เห็นว่าเครื่องนี้ถูกทิ้งก็เลยได้จังหวะครับขอเครื่องนี้มาใช้งานในนิยายส่วนตัวของเขาเพราะในหัวอาจารย์แกเนี่ยก็กะว่าจะให้ชา ไปไล่กวดอัมูโลอยู่แล้วนะครับเครื่องนี้มันดูเหมาะสมพอดีเลยในเมื่อสไลด์มึงไม่ต้องการเครื่องนี้ใช่ไหมได้ได,ได,ได้เดี๋ยวกูเอาเครื่องนี้ไปใช้งานเองมันะเสลยเลยกลายเป็นว่าไนติงเกลไปปรากฏตัวอยู่ในเบลทูจิก้าชิวเด้นนั่นเองครับ แล้วนี่ก็คือที่มาของไนติงเกลนะครับจะไม่ได้เหมือนกับของนิวเลยที่นิวเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันแค่ดีไซน์ออกแบบใหม่คนละเวอร์ชั่นเท่านั้นเองแต่ตัวนี้มันจัดว่าเป็นคนละตัวกันตั้งแต่แรกครับแล้วก็ถูกส่งไปในแต่ละเวอร์ชั่นโดยไนติงเกลโอเคนิยายเอาไปใช้ซสซบบิ ก็อนิเมะเอาไปใช้ไงเป็นคนละตัวกันนะครับต่อไปจะเป็นจุดกําเนิดในติงเกลในฉบับของเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับจุดกําเนิดของในติงเกลเนี่ยจะมีจุดกําเนิดที่แตกต่างกันกันกนกบตรอคอนซาสบิอย่างชัดเจนโดยจุดเริ่มต้นจะเป็นการที่ชาเนี่ยออกแบบโมไปสู่ที่เหมาะสําหรับตัวเองไว้ครับแล้วก็ ให้ทางซีออนสร้างขึ้นมาให้ในขนาดที่ตัวของฝั่งแอนิเมชันเนี่ยชาก็ทําไว้เหมือนกันแต่ว่าชาเนี่ยให้กับอนาฮามสร้างครับจึงกลายเป็นว่าเลขรหัสของตัวเครื่องจะเป็นเลขรหัสเดียวกันก็คือ msn 0-4เลขรหัสเดียวกันแต่การดีไซน์ออกแบบนั้นจะแตกต่างกันและสเปคก็แตกต่างกันเนื่องจากว่าผู้พัฒนาเป็นคนละคนกันครับในดิงเกลซีออนสร้างสัสบิอนาฮามสร้างประมาณนี้นั่นเองครับผู้สร้างคนละคนกันทําให้สเปคเครื่องนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจน ความแตกต่างชัดเจนก็คือมันอยู่ที่ชาจะขอให้ใครสร้างหุ่นให้ตัวเองครับไม่เหมือนกับนิวนิวเนี่ยมันเจ้าเดิมสร้างมันแค่ดีไซน์รูปร่างเปลี่ยนไปเท่านั้นแล้วจากจุดนี้ครับจึงกลายเป็นว่าในติงเกลสามารถที่จะปรากฏตัวอยู่ในเนื้อเรื่องหลักได้ด้วยถ้าเกิดว่าชา ขอให้ซีออนสร้างหุ่นให้ตัวเองตั้งแต่แรกครับต่อไปจะเป็นเนื้อเรื่องของฝั่ง MSV กันบ้างน,นะครับซึ่งไนติงเกลทาเนื้อเรื่องออกมาได้สมเหตุสมผลมากกว่าเนื้อเรื่องของ New กัน d ดัมซะอีกครับเนื้อเรื่องของ MSV จะเป็นแบบนี้ครับชา ขอให้อนาหามและซีออนหรือว่านีโอซีออนในตอนนั้นสร้างหุ่นให้ตัวเองทั้งคู่ครับแต่ว่าอนาหามเนี่ยสร้างหุ่นเสร็จก่อนก็คือสร้างสตสบิทเสร็จก่อนแล้วชาเอาออกไปใช้งานในขณะที่ไนติงเกลนีโอซีออนสร้างขึ้นมาแต่มันยังไม่เสร็จครับชาก็เลยไม่ไนำไนติงเกลออกมาใช้งานและสุดท้ายก็ได้มีการนําไนติงเกลไปทําเครื่องใหม่ก็คือเครื่องที่ชื่อว่าเบตาอาร์ซิลครับซึ่งจะเป็นโมวีอาร์เมอร์ตัวสีแดงอะ ไอตัวนั้นแหละครับมันเอาตัวของนายติงเกลไปทําต่อก็นะชามึงไม่ได้ใช้แล้วนี่หว่าเอองั้นกูก็เอาไปใช้งานเองมันเรลยประมาณนี้นั่นเองครับเห็นไหม เนื้อเรื่องมันทาออกมาได้สมเหตุสมผลมากกว่านิวกันดําซะอีกนะครับต่อไปจะเป็นในช่วงเนื้อเรื่องสุดท้ายกันบ้างน,นะครับถ้าเกิดว่าในติงเกลเนี่ยมันเหนือกว่าซาสะบิแล้วเหนือกว่านิวเนี่ยท้าไม่ชาถึงยังแพ้อยู่เหมือนเดิมวะในจุดนี้นะครับในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยจะดําเนินไปคล้ายคลึงกับแอนิเมชันเลยก็คือจะเป็นการต่อสู้ระหว่างนิวกับซาสะบิโดยในตอนนั้นนิวจะเป็นคนไล่กวดต่อมาจะเป็นในส่วนของไนติงเกลกับไฮนิว ผัดกันเป็นไนติงเกลเป็นคนไล่กวดโดยในตอนนั้นชาเกือบจะฆ่าอามูโรได้เลยนะครับในฉบับเบลโทจิก้าชาเกือบฆ่าอามูโรได้ครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอามูโรโดนอีกดอกเดียวมันก็ตายหาไปแล้วเว้ยแต่ว่าจูจๆก็เกิดพลังอัพพีนิหารขึ้นมาช่วยอามูโรไว้ครับซึ่งก็คือลูกของอามูโรนั่นเองครับ ลูกของอามูโรที่อยู่ในท้องของเบโทจิก้าใช้พลังของตอนเองปกป้องพ่อเอาไว้ทําให้การโจมตีของไนติงเกลนั้นไร้ผลและอามูโรพลิกกลับมาชนะได้นั่นเองครับเพราะว่าชากูกําลังเหวออยู่ว่ามึงเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเป็นการแพ้แบบงงๆและยังทําให้เรารู้ด้วยว่าทําไมป่าโทมิโน่ถึงต้องการให้อามูโรมีลูกเพราะลูกอามูโรแม่งเป็นนิวไทโชวพลังตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ช่วยอัลโมโลไว้จากการต่อสู้กับชาและหลังจากนั้นก็จะไปดันเอ็กซิสสุดท้ายอัลโโลก็ตายห่าอยู่ดีครับ <laughs> สังักตว่า การดันแอ็กซิสแล้วตายของอมโมโรเนี่ยมันเป็นชะตากรรมที่จัก,กรวาลกําหนดมาแล้วนะครับเลยต้องให้อมโมโรมาตายที่เหตุการณ์นี้อมโมโรห้ามตายก่อนเด็ดขาดซึ่งมันจะมีเวอร์ชั่นมังงะเอ็กซ่ายอยู่ด้วยที่ตัวร้ายเนี่ยย้อนอดีตกลับไปเพื่อฆ่าอมโมโรครับสุดท้ายตัวร้ายก็ถูกขัดขวางเอาไว้ก่อนโดยตัวละครที่ไม่น่าจะมาได้นั่นก็คือตัวละครลาลานเองลาลาที่น่าจะตายไปแล้วแต่กลับถูกขัดขวางเอาไว้ทําให้อมโมโรนั้นไม่ได้ตายลงจากเหตุการณ์ในตอนนั้นหรือว่าในฉบับของมังงะเรื่องใหม่เลยก็คือ คือ NX Team ตัวร้ายตัวใหม่ข้ามจักรวาลมาเพื่อต้องการจะก,กำจัดอามูโร่ก่อนที่จะขับกันดั้มเป็นครั้งแรกแต่สุดท้ายก็ถูกกันดั้มเอ e กซ์ีมเจนใหม่ขัดขวางเอาไว้อยู่ดีหรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ลิตตาหรือว่านักบินของเฟน็กปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะรักษาประวัติศาสตร์ของ UC ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไทม์ไลน์ของ UC อยู่ในช่วงปี97ตัวร้ายในนาราทีฟต้องการที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันจะทำให้ประวัติศาสตร์ของกันดั้มนั้นผ มาเพื่อยับยั้งเหตุการณ์นี้ไม่งั้นก็จะไม่เกิด UC หลังจากนั้นอีกเลยอย่างฮัสเซเวฟเก่าหนึ่งวิตอรี่แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดสิ่งผิดปกติต่อตัวจัก,กรวาลของ UC ตัวละครเหล่านี้ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อสร้างพลังอภินิหารซึ่งมีความเป็นได้อยู่พอสมควรว่าลูกของอามูโรก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันครับโอเคตัวละครในติงเกลก็จะจบลงเพียงเท่านี้ครับใครที่เป็นสมาชิกเอ็กซ์คลูสีมีคลิปนี้แบบเอ็กซ์คลูีที่ได้มีการขยายความถึงตัวละครนัสกาและเบตาอาซิลมา ใ,ใครเป็นสมาชิกเอ็กซ์คลูซีฟก็อย่าลืมไปดูกันนะครับอันนี้เม่ให้เมคคันงนี้ขอจบรงเพียวนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพาร์ทหน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม